Welcome back to my YouTube channel Phone Mela วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาพบกับสมาร์ทโฟนรุ่นที่หลายคนรอคอยอย่าง Nokia Magic Max ห้า จี สองพันยี่สิบหก สมาร์ทโฟนที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโลกเทคโนโลยี ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยฟีเจอร์จัดเต็มและความทรงพลังในแบบที่ทำให้ชื่อ Magic นั้นสมกับความคาดหวังทุกประการ เมื่อได้ลองใช้งานจริงบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ไม่ใช่แค่ดี แต่เป็นสมาร์ทโฟนที่อาจพา Nokia กลับมาทวงบัลลังก์ในตลาดระดับพรีเมียมได้แบบสง่างามเลยทีเดียว อย่างแรกที่สัมผัสได้คือดีไซน์ของตัวเครื่องที่ดูหรูหราและพรีเมียมมาก ขอบเครื่องเป็นวัสดุโลหะผสมเกรดสูง มีความบางเบาแต่ให้ความแข็งแรงในระดับเรือธง กระจกด้านหลังเป็นแบบ matte กันรอยนิ้วมือทำให้ดูสะอาดและมีสไตล์อยู่ตลอดเวลา หน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเก้า นิ้วความละเอียด สอง เค บวกพร้อม Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ให้ภาพที่คมชัดสีสันสดและลื่นไหลแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเล่นเกมดูหนังหรือเลื่อนฟีดโซเชียลมีเดีย ทุกอย่างตอบสนองได้อย่างลื่นไหลชนิดที่รู้สึกแตกต่างตั้งแต่ครั้งแรกที่จับถือ ในด้านประสิทธิภาพ Nokia Magic Max ห้า จี มาพร้อมชิปเซ็ตระดับเรือธง Qualcomm Snapdragon แปด Gen ห้า รุ่นล่าสุดซึ่งเป็นหนึ่งในชิปที่แรงที่สุดของปี สองพันยี่สิบหก ประกอบกับแรมให้มาเต็มๆสูงสุด สิบแปด กิกะไบต์ และความจุภายในสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ ทำให้การเปิดหลายแอปการเล่นเกมแบบกราฟิกหนักหรือการตัดต่อวิดีโอความละเอียดสูงทำได้แบบไม่มีสะดุด เครื่องไม่ร้อนง่ายและยังมีระบบระบายความร้อนแบบใหม่ที่ช่วยควบคุมอุณหภูมิให้คงที่ แม้ใช้งานต่อเนื่องหลายชั่วโมงก็ตาม จุดเด่นที่ทำให้หลายคนสนใจคือระบบกล้อง Nokia ได้ใส่เทคโนโลยี PureView รุ่นใหม่เข้ามาใน Magic Max ห้า จี ซึ่งมีกล้องหลัก สองหนึ่งหก เอ็ม พี ถ่ายกลางคืนคมกริบรายละเอียดชัดแม้ในสภาพแสงน้อย นอกจากนี้ยังมีเลนส์ Ultra Wide สี่สิบแปด เอ็ม พี และเลนส์ Periscope หกสิบสี่ เอ็ม พี ที่สามารถซูมแบบ Optical สิบ เอ็กซ์ และซูมดิจิทัลได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ โดยภาพยังคมชัดไม่แตกง่ายวิดีโอรองรับ แปด เค พร้อมระบบกันสั่นใหม่ทำให้ถ่ายวิดีโอสไตล์ vlog ได้ลื่นไหลและไวน้อยมากเหมาะสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์หรือสายกล้องโดยเฉพาะ แบตเตอรี่ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ เพราะ Magic Max ห้า จี ให้แบตมาใหญ่ถึง เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมงใช้งานหนักทั้งวันยังเหลือแถมยังรองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ ที่สามารถชาร์จจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น นอกจากนี้ยังรองรับชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ และ Reverse Wireless Charging ใช้ชาร์จอุปกรณ์อื่นได้อีกด้วย เหมาะมากสำหรับคนที่เดินทางบ่อยหรือทำงานนอกสถานที่ ด้านระบบเสียงตัวเครื่องให้ลำโพงสเตอริโอคู่พร้อมเทคโนโลยี Dolby Atmos เสียงคมชัดใสมีมิติทำให้ดูหนังหรือฟังเพลงได้อรรถรสมากขึ้น ส่วนระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบหก แบบ Pure ยู ไอ ลื่นไหลไม่มีโฆษณาและ Nokia รับประกันอัปเดตยาวๆถึง ห้า ปีทั้ง Security Patch และ System Update จัดว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ดูแลลูกค้าดีที่สุดในตลาดตอนนี้ ในเรื่องเครือข่าย Magic Max รองรับ ห้า จี Wi-Fi เจ็ด Bluetooth หกจุดหนึ่ง และ เอ็น เอฟ ซี ครบครันทำให้ใช้งานได้ลื่นไหลในทุกสถานการณ์ การเล่นเกมออนไลน์ไม่มีดีเลย์การโหลดไฟล์ขนาดใหญ่เร็วมาก และสัญญาณเสถียรในทุกพื้นที่ สุดท้ายคือราคา Nokia Magic Max ห้าจี สองพันยี่สิบหก เปิดตัวมาในราคาที่จัดว่าคุ้มกับสเปคมาก โดยเปิดตัวหลายรุ่นให้เลือกตามงบ ตั้งแต่รุ่นพื้นฐานไปจนถึงรุ่นท็อปที่เน้นการใช้งานระดับโปร ใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่อง ดีไซน์พรีเมียมสเปคระดับเรือธงกล้องโหดแบตอึดและระบบที่เสถียรเชื่อได้เลยว่า Nokia Magic Max ห้าจี จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบหก และจะทำให้หลายคนอาจกลับมารักแบรนด์ Nokia อีกครั้งแน่นอน